สวัสดีครับพี่น้องนี่ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมจากพิธีกรนัตตี้ศรีอีสานครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ออฟฟิศใหม่ของ โตเกียวมิวสิคครับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค นี่คือออฟฟิศของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคตัวนี้จะใส่ป้ายใหญ่ๆว่าโตเกียวมิวสิคข้างๆก็มีโลตัสสะดวกซื้อ เวลานักร้องหิวข้าวหิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะแขกไปไทยมาหากินง่ายพี่น้องบ่ยาก ตอนนี้ความมามาเช็คความเรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่ติดกระจกกับติดแอร์ไปข้างในนะครับผม เสียงอาจจะว่าเป็นฟังจักหน่อยนะพี่น้องก็ตอนนี้เพราะว่านาตีบ่สบายพี่น้องเจ็บคอจักหน่อยนึง อืม ก็ทีมงานช่างกำลังจะ ติดตั้งกระจกนะครับแผ่นกระจก ตรงนี้เป็นประตูกระจกข้างในนี่ก็ จอดรถได้ตรงนี้เป็น ลานจอดที่จอดรถพอดีเป็นกระจกกั้นตรงนี้นะครับพี่น้องเป็นกระเทศเอ่อ ยังก็เป็นเป็นฝ้ากั้นนะครับเพราะว่าเพื่อความส่วนตัวนิดนึงบางทีอัน แขกไปให้มากเป็น ลูกค้าครับเป็นที่จอดรถของเพื่อน นี่ก็เป็นภายในออฟฟิศนี่กระจกอยู่ตรงนี้พี่น้องเป็นประตูกระจกครับเป็นประตูบานเลื่อนเนาะ ครับ นี่ก็เป็นโซฟารับแขกอยู่ตรงนี้ ก็ติดกระจกไว้ตรงนี้ก็สวยงามโซฟารับแขก ป้ายโตเกียวมิวสิกใหญ่ๆอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งพี่น้อง เคาน์เตอร์ โซฟารับแขกเพิ่งเพิ่งจะ ไปสั่งมาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆนี่ก็คือห้อง ห้องส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไว้รับแขกด้วยนะครับผมรับแขกอยู่ตรงนี้ด้วย ของส่วนตัวเนาะเออ ผมก็เตรียมเตรียมไลฟ์สดของวันนี้นะครับผมวันที่สี่มีนาคม ก็ ชมภายในห้องนะครับเป็น ตัวผู้บริหารนะครับผมผู้บริหารผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมของบิกกี้นั่นเอง ก็ห้องประมาณนี้นะพี่น้อง ตึกเนี่ยก็จะมีสามชั้นนะพี่น้องสามชั้น โต๊ะกินข้าวนะครับผมวันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ แต่งหน้าเตรียมไลฟ์สดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้พี่น้อง นะเบิงทีมงานแต่งหน้าเพิ่นก็เตรียมพร้อมมาก
ยังไม่เสร็จค่ายยังไม่เสร็จยังแบบนี้อยู่
แต่งหน้าเตรียมไลฟ์สดแล้ว
วันนี้แบบไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเลย
ก็
ขอเขาเรียกว่า เสื่อพื้นหมอนใบแล้วนี่ วันนี้นะ
อืม ว่าซอกใบก็ได้บอก นี่ครับ
สิมาเสื้อผู้หญิงคะเสื้อกับบ่มีหมอนกับบ่มีพัดลมกับบ่มี
เลขาโกกิครับผม
บ่มีจักอย่างพัดลมกับบ่มี
พี่น้องสีนอนแบบนี้ล่ะสีนอนแถวๆนี้ล่ะ
นั่นน้ำเพื่อนอยู่บ่
กวาดไปกวาดกับพื้นก่อนเลย
น้องลองแม่กับลำบากเนี่ยเด้อ
นักร้องใหม่ก็นอน น้ำมือพี่น้อง
อัน
เดี๋ยวครับไปดู ข้างหลังนะครับผมตรงนี้เป็นทางขึ้นพี่น้องเป็นเป็นบันไดทางขึ้นไปชั้นชั้นสองชั้นสามนะครับผมพี่น้อง อ๋อ ไฟติดแล้ว
สาวไง
ห้องน้ำพี่น้องห้องน้ำสามห้อง นี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับเป็นห้องนอนของนักร้องพี่น้องทางเธอมีสิบสองห้อง สิบเอ็ดสิบสองห้องนี่เหรอพี่น้องแล้วก็มีชั้นชั้นสามนะครับชั้น ชั้นสามชั้นสี่ก็เป็น อ่า ฟิตเนสนะครับฟิตเนสชั้นชั้นสามชั้นสี่นะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับพี่น้องแล้วพบกันใหม่นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อันนี้ช่อง YouTube นะครับผม
ครับผม